โอ้
สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ
โอ้โห
มันท่านแต่งตัวได้
นี่เป็นเมืองของเด็กหรือเปล่านะ
เดี๋ยวเรามาแต่งตัวกันเลย เราจะเอาเท่าไหร่ดีเนาะ
แต่ตอนนี้เราก็ เราสามารถมาแต่งตัวกันได้นะโอ้ยเป็น
เอา
เด็กดักแด้เลย <laughs>
เอาเท่านี้เลย เอาให้เป็นแกนนี่
แกนนี่
หรือว่าเอาเป็นเบบี
อ่ะเดี๋ยวมาดูน้องเจลีนแต่งตัวกันว่าแต่งตัวเสร็จแล้วจะเป็นยังไงกันนะทุกคน
เดี๋ยวเรามาเอาสีผิวน้ำตาไหมคะ
<laughs>
ต่อไปเราก็จะเอาตานะคะ
เรามาเลือกสีตากันเถอะ เอาสีนี้ไหม
เอ่อ ตาบุ๋
ตาโบ <laughs> น่ากลัวจังเลย
ว่าจะเอาตาแบบนี้
ตาหัวใจ
ตานี้แม่น่ารักดี
โอ้ยดาวฟุ้งฟิ้ง
เอาแบบนี้แม่ แต่น้องจีจะเอาเป็นแบบนี้เนาะเป็นไงคะหนูแต่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเอาปากกันค่ะปาก
สวยมาก
ปากเราไม่ได้เลยนะ
ไปเดี๋ยวเราเข้าในเกมกันเลย
เข้าแล้ว
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันอู้เรามาอยู่บนที่รถไฟฟ้า
ไม่ใช่รถไฟ
เอา อุ้ย แล้วไหนตัวของเราเนี่ยป๊าป๊าไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลย
นี่ตัวเราอยู่ นี่
โอ้ยอุ้ยเรากระโดดออกมา อ๋อเรามาอยู่บนรถไฟ อ๋อจะจะมีอันนี้ก็คือที่นั่งของคนพิการ
เดี๋ยวเราว่า เดี๋ยวเราว่าไปที่ใหม่เลยเดี๋ยวเราว่าไปบ้านกันเลยนะ
เอ้า วาร์ปไปบ้านได้ด้วยเหรอ
ได้
โอ้โหนี่มันเมืองอะไรครับเนี่ย โอ้ บ้าน
มีชั้นสามด้วยนะ
อันนี้คือบ้านของน้องเจลีนเหรอ
อันนี้คือบ้านชั้นสอง อันนี้คือ
โอ้โห
ชั้นสอง
ทำไมเสื้อผ้าเยอะแยะอย่างนี้เนี่ย
เดี๋ยวพาไปดูที่นอน
เอ้าน้องเจลีนพาไปดูห้องนอนหน่อยสิ
นี่ เดี๋ยวเราขอเก็บก่อน
โอ้โหที่นอนเป็นวงกลม
อันนี้คือ
อันนี้คืออะไรคะ
ก่อนที่หนูตัดไว้ มันก็เลยเยอะแยะแบบนี้
<laughs> ไปกัน
หนู หนูก็เลยซ้อนมาแบบนี้
หนูซ้อนกล่องไหมเหรอเพื่อให้มันแบบเรียบร้อยใช่ไหม
นี่
โอ้โหไหน ถอดกล่องออกสิ จะเป็นยังไงกันบ้าง
หนึ่ง
อันนี้
สองสาม อ่ะ
ของเกมนี้เขาก็มีภารกิจให้เราต้อง แยกกล่องเหรอครับ
ใช่
อ๋อ
คือมันมันไม่ได้เป็นแบบนั้นแหละแต่เป็นแต่หนูเห็นว่ามีที่เก็บก็เลยมาซ้อนกันแบบนี้
อ๋อ
ให้คนไม่รู้ว่ามี มัน เดี๋ยวเราไปซื้อสาบกันเลย
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปชั้นสามแล้ว
ปิ้ง
ปิ้ง
แต่แต่มันไม่มีอะไร
อ้าวทำไมเป็นห้องว่างเปล่าอย่างเงี้ย
ก็มันคือห้องเก็บของ
ห้องเก็บของ
เดี๋ยวเราเปิดไฟกันก่อน
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ที่ไหนกันครับ อุ๊ยห้องนั่งเล่นแน่เลยมีทีวีด้วย โอ้เขากำลังฟังเพลงดูการ์ตูนกันอยู่หรือเปล่าตอนนี้น้องเจลีนก็ กำลังเปิดไฟให้สว่างเอาโอ้ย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 เพื่อนมาเต็มเลย
เดี๋ยว
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะไปเยอะไป พอแล้วพอแล้วเพื่อนเต็มบ้านแล้วโอ้ <laughs> เพื่อนเยอะเกิน พอได้แล้ว มาเป็นร้อยคนแล้วเนี่ย
โอเค
พอแล้วไปเอาเราจะเอาเพื่อนมาไว้ตรงไหนกันดี
อันนี้เพื่อนนั่น
อ๋อให้เพื่อนนั่งอยู่ตรงโซฟาห้องนั่งเล่นนะครับ
อ้าวหมอนไม่ได้
อ้าว
อันนี้ก็ต้อง
เอานั่งเรียงกัน
แม่ครัว
มีแม่ครัวด้วยเหรอ
อันนี้ก็ต้อง
อุ้ยคนนี้เขากินน้ำ น้ำสตรอเบอรี่
แต่เราว่าเป็นสีอื่น
น้องเจลีนเล่นเล่นให้เสร็จเป็นด่านๆไปไม่ต้องวาร์ปไปมา เราเดี๋ยวเรามาทำภารกิจของด่านนี้กันนะว่าเขาจะให้ทำอะไรบ้าง
เดี๋ยวเราไปที่ ไปเดี๋ยวเราไปทำงานร้านกัน อันนี้คือบ้านของเรานะ เราถึง
เราจะไปบ้านแล้วเหรอ
คือร้านไอติม
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านไอศครีม
เราสามารถทำไอศครีมได้ด้วยนะ
เอาน้องเจลิน ตอนนี้เราเป็นบทบาทการขายไอศครีมนะครับ
แต่เรา เพื่อนๆอยากกินท็อปปิ้งอะไร คะ
อ๋อ เรา แล้วคนขายไอติมล่ะ
เนี่ย
คนนี้เหรอ
ใช่
เอ้า ไป อุ๊ยไปเป็นแคชเชียร์แล้วอ่ะเรามาเลือกการทำไอศครีมกันสิเราจะเลือกหน้าอะไรที่น้องเจลินชอบนะ
งั้นเรา เดี๋ยวเราทำ คัพเค้กให้ดู
คัพเค้ก
ไม่ใช่พูดผิดวัฟเฟิล
วัฟเฟิลอ๋ออันนี้เขาเรียกว่าวัฟเฟิลโอ้ย
เอาไปให้คนกินก่อน
น่าอร่อยจังเลย ยำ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 อุ้ย
นี่นะมันสามารถทำแบบนี้ได้ด้วย
โอ้โอ
แอมมีคนชอบ แบบชอบใครก็ไม่รู้
<laughs>
สาวน้อยเด็กเนื้อมาซื้อไอติมเหรอ
สาวน้อยเด็กเนิร์ดโอ้ยลูกค้ามาแล้วเอาค่ะ
มาหาเพื่อน
ขายให้ลูกค้าเร็ว โอ้ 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 อืม <laughs> เสียงอะไรอ่ะ ตะกี้เสียงกบร้องหรือเปล่า ไปไปทำไอศครีมกัน
หายไปไหนแล้ว
โอ้ไอศครีมกี่ลูกเนี่ยสี่ลูก
เอาอีก
เอาเอาสตรอเบอรี่ให้ป๊าป๊าหน่อยสิ
เด็ดเด็ด
ตุ้ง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  โอ้โห
ต่อ
มันจะตกไหมเนี่ย เอาไปให้ลูกค้ากินสิเขาจะกินกันยังไงเนี่ย ไอศครีมภูเขาไฟภูเขายักษ์ <laughs> โอ้โหสูงทะลุฟ้าไปแล้ว ไป
ห้ามไป
เอาไปให้เพื่อนกินได้แล้วมันทะลุเพดานไปแล้วนะลูก
เอาอีกไป
<laughs> ไปเร็วไปเร็ว
ไม่เอาโคนนะคะ
ไม่กินโคน
ไม่เอาโคน
มา
ไม่ให้แม่ค้ากินเอาได้
โอ้โอ โอ้โหน่าอร่อยมาก โอ้ โอ้กินเขากินอย่างอร่อยอร่อยเลย
จะเอาช้อปปิ้งให้เขากินด้วย
โอ้โหกินสามคำหมดทำตั้งนาน โอ้โหเขากินทุกอย่างเลยนะคนนี้เนี่ยโอ้โห
คนนี้เขาก็กินได้นะ
อ๋อเราจะทำอะไรให้เขากินอีกดี
เดี๋ยวเรานำไปให้เขาก่อน
เอาชาไข่มุกไหมอุ้ยน้ำกีวีหรือเปล่ายำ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 
ต่อไปเราขอปิดเครื่องก่อน
ป๊าป๊าว่าเขาน่าจะอิ่มแล้วหรือเปล่า
เดี๋ยวเราย้ายไปที่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาคนรวยให้ดู คนรวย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 
โอ้ย มีเบบีเต็มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคนรวย หาคนรวยก่อน คนรวยคนรวยคนรวยเอาขอนก่อน ท็อปปิ้งก่อน
ทำท็อปปิ้งให้ลูกค้ากินหน่อยสิ
นี่ไงหนูกำลังซื้อของ
โอ้
ทีละเลย มันกำลังมาค่ะ
<laughs> น้องเจลีนกำลังจะเอาท็อปปิ้งมาให้ลูกค้ากินหรออุ้ย
มาแล้ว
มันลอยมา อันนี้คืออะไรเนี่ย
ทันทันแท้
โอ้โห แบบพร้อมดื่มเลยนะกล่องนี้
รถ
แบบสะดวกสบายมากเลยโอ้โหมีครบทุกอย่างเลย โอ้ยคนนี้อยากกินจนน้ำลายไหลเลยโอ้ โอ้ฉันขอกินบ้างสิ โอ้ย ตัวนี้กินได้ไหม <laughs> ตัวนี้กินได้ไหม
ไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอ <laughs>
แม่ค้ากินได้ด้วย
โอ้ยพนักงานก็กินด้วยเหรอโอ้ตอนนี้น้องเจลิน กำลังเอา น้ำดื่มไปแจกให้ทุกคนนะ
กินไหม
กินไหมยำยำยำโอ้โหนมชมพูโอ้ยสดชื่นเขาบอกโอ้ยคนนี้น้ำลายไหลตลอดเลย อ่า
อะไรอีกแล้ว
อ๋อยำยำ ยำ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 โอ้หมดแล้ว
ยังไม่หมด
ยำยำยำ อ้า โอ้ยไส้กรอกโอ้คนนี้อิ่มแบ่งคนอื่นบ้างสิ โอ้น้ำลายไหลเลย
เดี๋ยวซื้อใหม่ ซื้อใหม่
ซื้อใหม่อีกเหรอ
เอาหายไปไหนแล้ว
เอาพิซซ่าเอาพิซซ่าให้เขาไหม เดี๋ยวเราพิซซ่าเสร็จแล้วเราจะ พอแล้วนะ
มาไปที่พิซซ่า
อ่าเอาพิซซ่าอยู่ไหนพิซซ่านี่ นี่
เอาสามอันไปเลย
สามอันเอาพอแล้วพอแล้ว
เขาน่าจะกินเยอะ
โอ้โหน้องเจลินจะ จัดพิซซ่าให้เด็กสองคนนี้นะครับน้ำลายกำลังไหลเลยเพราะเขาหิวมาก โอ้ยเร็ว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 เขาโมโหหิวแล้วพิซซ่าจงออกมา
กำลังมาชนกำลังมาชนกำลังมาชน
อ๋อ ปิ้ง
มาแล้ว
ปิ้งว้าวพิซซ่าลอยมาแล้วโอ้โห
ว้า
อ้าวไม่เห็นมีพิซซ่าเลย
พิซซ่าอยู่
ว้าวเอาเอาให้คนคนที่น้ำลายไหลเลย ยำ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 ฉันจะกินอีก ฉันน่ะไม่อิ่มเลยขอฉันกินอีกว้าฉันอยากกินพิซซ่า อาหารอยู่ไหน พิซซ่าโอ้โหโอ้โห
เขากินเยอะมาก
เขากินเยอะมากเขากินไม่หยุดเลยท้องเขาจะแตกแล้ว
ขนาดของตกพื้นก็ยังไม่หยุดกิน
<laughs> ขนาดของตกพื้นแบบสกปรกแล้วเขาก็ยังกินไม่หยุดเลยนะทุกคนโอ้ยเขาจะท้องแตกหรือเปล่าเนี่ยป้าป้าว่าให้เขาพอก่อนเถอะ
เดี๋ยวเราลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเจ้นเจ้นเจ้นที่น้องเจลีนะคะแล้วก็คอมเมนต์อีโมจิรูปหัวใจให้น้องเจลีนะคะบ๊ายบาย